ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้ไม่มีประโยชน์นะครับ สามารถปัดข้ามไปได้เลยนะ ส่วนถ้าใครที่ ดูต่อนะ วันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคอย่างหนึ่งครับที่เรียกว่ากฎสามเหลี่ยมในสี่เหลี่ยม ตรงนี้ถ้าเราอยากจะเก่ง LINE OA นะครับ หรืออยากจะเก่งในเรื่องต่างๆก็แล้วแต่ถ้าใช้กฎนี้เนี่ยเราจะ ทำอะไรได้ง่ายขึ้นแล้วก็เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ กฎที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ก็คือสามเหลี่ยมในสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำตัวอย่างให้ดู เดี๋ยวผมจะเปิดในเรื่องของการวาดรูปแล้วกันนะ สามเหลี่ยมในสี่เหลี่ยมนะครับ นี่รูปมันจะเป็นแบบนี้นะ กฎสามเหลี่ยม ในสี่เหลี่ยม นี่ เราจะเห็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้ และเราจะแบ่ง ออกมาเป็นสามส่วนครับ เราจะเทียบนะครับในเรื่องของว่าถ้าส่วนด้านล่างเนี่ย คือคนทั่วไป ทั่วไปนะคือคนทั่วไปเลย ไอ้ด้านข้างเนี่ย คือความรู้หรือความสำเร็จ คนทั่วไปที่มีพื้นที่ที่เยอะมากนะครับ แต่ไอ้ที่กลมๆเนี่ยความสำเร็จเขามีน้อย หรือความชำนาญเขามีน้อยในสิ่งที่เขาจะทำ นี่คือบุคคลที่เป็นคนทั่วไป อีกระดับชั้นครับ อีกชั้นหนึ่งจะเป็นคนที่อยู่ในระดับที่เป็นแบบระดับกลางนะ นี่คือระดับกลาง จะ มีคนจำนวนหนึ่ง แต่ความสำเร็จจะมากขึ้น หรือความรู้เขาจะมากขึ้น นี่คือคนที่อยู่ในระดับกลาง ส่วนคนที่อยู่ในระดับสูง จำนวนจะมีน้อยมาก สังเกตว่าแอเรียเขาจะมีน้อยมากเลยนะ แต่ความสำเร็จเขามีเยอะมาก หรือเขามีความรู้ตรงนี้มากนะครับ ในตรงสัดส่วนตรงนี้ที่เอามาอธิบายเนี่ย ความหมายคืออะไรนะครับ อย่างสมมติว่าเราอยากจะเก่ง LINE OA ใช่ไหม แล้วบังเอิญเราไปอยู่ใน เราต้องดูนะครับว่าเราอ่ะอยากจะอยู่ในสังคม ตรงไหนในส่วนพวกนี้ สมมุติว่าถ้าตัวเราเนี่ยคิดว่าเราไม่รู้ว่าเราจะต้องเป็นยังไง เราบังเอิญเราคิดว่าเราอยู่ในส่วนที่อยู่ส่วนล่างสุดเลย เราคิดว่าเราเหมือนบุคคลทั่วไปที่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลย หรือเราไม่ค่อยไม่เคยใช้งานแล้วก็ไม่รู้จักกับ การทำ LINE OA หรือทำธุรกิจอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่นะ แต่ความสำเร็จมันมีน้อยมากๆ เพราะว่าถ้าเราอยู่ในกลุ่มสังคมนี้หรือกลุ่มคนตรงนี้นะครับ จะทำให้เราเนี่ยมีความรู้ที่จะพัฒนาตัวเองได้เร็วมันช้ามาก ส่วนถ้าคิดว่าเราอยู่ในโซนที่อยู่ในตรงกลางเลยเนี่ย ตรงกลางของเราเนี่ย ความสำเร็จเขาก็จะมีอยู่ระดับหนึ่ง หรือความสามารถที่จะทำให้ผลลัพธ์นั้นออกมาได้ในระดับหนึ่งเนี่ย ก็จะมีไม่เยอะมาก แต่ก็จะอยู่ระหว่างก้ำกึ่งว่า เอ๊ะ มันใช่ไหม หรือไม่ใช่ แล้วบนสุดนะครับบนสุดเนี่ยมีคนที่น้อยมากก็คือว่าเราจะมีคนเก่งๆมีน้อยมากนะที่แบบเก่งและโดดเด่นมากๆเลยนะแต่คนพวกนี้นะครับเขาจะมีพื้นที่แห่งความสำเร็จหรือพื้นที่ที่มีความรู้ค่อนข้างเยอะมากๆและเขาจะไม่เหนื่อยมากในการที่จะมาทำงานตรงนี้แต่มีความอดทนที่ ที่สูงมากๆนะครับที่จะอยู่ในกลุ่มนี้ได้เพราะว่ากว่าเขาจะฝึกฝนกว่าเขาจะ หาความรู้และพัฒนาตัวเองได้จนถึงขั้นสูงขึ้นมาได้แล้วส่วนเขาเรียกว่า margin ในเรื่องของไม่ว่าจะทำธุรกิจหรือจะทำงานที่ลดขั้นตอนตัวเองเนี่ย มันมีเวลาค่อนข้างมาก ให้เราได้เหลือในการใช้งานแต่จำนวนคนที่ทำแบบนี้ได้มันมีน้อยมากๆนะครับ ตรงนี้ความหมายก็คือว่า ถ้าสมมุติว่าตัวผมเองเนี่ยทุกวันนี้นะครับก็ยังศึกษายังหาความรู้ยังหาเทคโนโลยียังหาเรื่องราวต่างๆเพิ่มเข้ามาที่ตัวเองอยู่ตลอดเวลาแต่ให้เราเปลี่ยนในสังคมที่เรากำลังหาความรู้อยู่ เราไม่ได้บอกว่าเราจะต้องทิ้งเพื่อนกลุ่มเราที่เราเคยคบมาหรืออะไรเงี้ยนะครับแต่ให้เราแยกโหมดออกไปว่าถ้าเราไม่ได้ ถ้าเราสมมติว่าเรากำลังทำเรื่องนี้อยู่เราเองแล้วเรากำลังจะ พัฒนางานของเรา แล้วถ้าเราไปคุยกับเพื่อนที่เขาไม่ได้รู้เรื่องเลยเขาอาจจะอยู่ระดับล่างเลยเนี่ย ถามหน่อยว่าเราจะเอาความรู้ที่เรามีหรือความรู้ที่เราอยู่สมมติเราอยู่ระดับกลางเนี่ยแล้วเราไปถามคนที่อยู่ที่เขาไม่รู้อ่ะ เขาก็จะคิดว่าเราคุยอะไรวะเรา พูดอะไรวะภาษาการพูดหรือการที่เราจะ มีศัพท์บางคำที่พูดไปแล้วคนทั่วไปไม่เข้าใจตรงนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ให้ทำให้รู้ว่าเราควรที่จะอยู่ในสังคมไหนถ้าเรากำลังต้องการที่จะทำเรื่องอะไร คราวนี้พอเรารู้แล้ว เราจะต้องหาสังคมนะครับในการที่จะทำให้เราเป็นไวได้มากขึ้นก็คือเราหาคนที่เก่งๆและเราหาคนที่มีผลลัพธ์ออกมาจริงๆว่าเขาสามารถทำแบบนี้ได้สามารถทำแบบนั้นได้ ลองเข้าไปปรึกษาลองเข้าไปสอบถาม กลุ่มคนที่อยู่บนสูงๆเนี่ยนะครับเขาพร้อมที่จะบอกเขาพร้อมที่จะแนะนำ guideline ให้เราได้ไปศึกษาต่อหรือแม้กระทั่งว่าบางที่ เขามีคอร์สเรียนก็ตามนะครับ แล้วเราเข้าไปเรียนเพื่อ หนึ่งเลยนะครับล่นระยะเวลาในการที่เราจะต้องหาเองอย่างสมมุติว่าผมจะต้องหางานตรง solution เนี้ย ถ้าหาเองผมใช้เวลาอาจจะใช้เวลาหกเดือนหรือไม่ก็ปีหนึ่งเลย แต่พอเราไปเห็นในสิ่งที่เราอยากจะได้ แล้วมีคนทำได้ แล้วเราเข้าไป ไม่ว่าจะไปเรียนกับเขาก็ตามนะหรือว่าจะไปคุกคีจะไปอยู่ใน สังคมจะไปอยู่ในวงการนั้นก็ตามนะครับอยู่ในระดับที่ เห็นแล้วว่ามีคนที่เก่งกว่าเราเนี่ย เราจะรู้สึกได้เลยว่าเราใช้เวลาเพียงไม่นานครับแล้วเราจะได้คำตอบนั้น ขึ้นมาทันทีแต่ขึ้นอยู่กับขบวนการนะว่าเราจะใช้ขบวนการในตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในระดับ ส่วนตรงนั้นได้ยังไงต่อให้เราไม่ต้องเก่งก็ได้นะครับแต่ถ้าเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมนั้น ก็จะพาเราดึงสิ่งแวดล้อมนั้น อยู่ในโหมดที่คล้ายๆกันยกตัวอย่างเช่นนะครับอย่าง คนที่เป็นพริตตี้อย่างเงี้ยพริตตี้เขาก็จะมีแบบว่าเขาก็จะมีแหล่งที่เขาจะต้องไปทำศัลยกรรมจะต้องไปเสริมความงามทำอะไรแล้วแต่สังเกตนะครับว่ากลุ่มคนพวกนั้นก็จะเป็นทรงเดียวกันจะคล้ายๆแบบเดียวกันเป็นเพราะว่าสังคมนั้นเขา ดึง คนที่อาจจะไม่ได้แบบว่ายังไม่ได้เก่งมากนะครับแต่อยากให้เข้ามาเขาเห็นความตั้งใจว่าเราอยากจะมีความเก่งเราอยากที่จะมีความสวยความงามแบบเดียวกับทาง กลุ่มพวกเขาเขาก็จะดึงเข้ามาเขาก็จะแนะนำว่าอ่าเราไปที่นั่นสิไปที่นี่สิลองทำแบบนั้นลองทำแบบนี้ นี่แหละครับนี่คือกฎที่บอกว่ามันคือกฎที่เป็นสามเหลี่ยม ในสี่เหลี่ยมซึ่งโดยปกติผมก็จะทำแบบนี้ มาโดยตลอดนะครับผมอยากจะรู้เรื่องอะไรผมก็จะมาใช้กฎนี้แหละแล้วมาดูว่าตัวเราเนี่ยอยู่ในข้อไหน ในสามเลเวลนี้ถ้าสมมติว่าผมอยู่ในเลเวลล่างสุดที่แบบคนทั่วไปทำเหมือนกัน ทำเหมือนกันเยอะๆ เอ๊ะพอทำเหมือนกันเยอะๆผมก็จะได้ส่วนต่างน้อยอย่างสมมติว่าอ่ายกตัวอย่างเป็นเรื่องของสมมติว่าผมทำเรื่องของขายของออนไลน์อย่างเงี้ย ถ้าผมอยู่ในธุรกิจประเภทเดียวกันสินค้าประเภทเดียวกันแล้วคนมากมายขายเหมือนกันลองนึกถึงสภาพนะเขาก็จะตัดราคาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ margin ส่วนต่างมันจะน้อยมากๆก็คือแบบนี้เลยหลักการแบบนี้เลยเห็นไหมแต่ถ้าสมมติว่าเราอยากจะได้ margin ที่เป็นกำไรที่มากขึ้นมาหน่อยเราอยู่ระดับขึ้นมาก็คือเราอาจจะให้บริการให้ service เราจะอยู่ในระดับกลางแล้วนะอาจจะ service นะแต่มันอาจจะยังแบบไม่ถึงที่สุดแต่ เราได้ส่วนต่างที่เป็นกำไรมาประมาณหนึ่ง แต่เราอาจจะต้องเสียเวลาอาจจะต้องลงทุนลงแรงมากขึ้น แต่ก็ได้ส่วนต่างเท่านี้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราบีบสินค้าและบริการของเรานะครับพัฒนาให้สูงขึ้นราคาที่สูงขึ้นและเน้นบริการให้มากขึ้นและรู้จักการนำระบบเข้ามาช่วยคราวนี้เราจะเห็นส่วนต่างและแต่การทำแบบนี้ได้เนี่ยมันก็จะมีคนส่วนน้อยเท่านั้นเองที่ทำได้เขาก็จะมีเทคนิคของเขาอยู่ซึ่งบางครั้งถ้าเรายังแกะเขาไม่ออกนะเราลองใช้กฎนี้ครับแล้วเราจะรู้เลยว่าอ๋อทำไมเขาถึง ทำงานแค่แป๊บเดียวเองแล้วเขาก็จบเลยอย่างสมมติว่าเราต้องการโจทย์ว่าเราอยากจะได้วันละพัน แล้วเรามีทุนในการซื้อของแล้วเราขายสินค้าที่กำไร หนึ่งพัน เนี่ย เราใช้แรงเหนื่อยแค่นิดเดียวนะแต่ถ้าสมมติว่าร้านค้าไหนที่เขา ใช้ ต้นทุนนะครับแล้วก็บวกกำไรแค่นิดเดียวอ่ะแล้วเขาคิดว่าเขาเน้นปริมาณอ่ะความเหนื่อยเขาก็จะเหนื่อยมากขึ้นเขาก็จะใช้เวลากับตัวเองมากขึ้นทำให้ตัวเองไม่มีเวลา ไปคิดเรื่องอื่น หรือไม่มีเวลาที่จะออกไปแบบไปหาไอเดียใหม่ๆ ไปท่องเที่ยวไปรับรู้สิ่งต่างๆ ที่ว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว เพราะแบบนี้แหละครับเลยทำให้ใช้กฎสามเหลี่ยมในสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นตัวพัฒนาทำให้งานทุกงานนะครับของเราดีขึ้น ลองเอากฎนี้ไปใช้ดูนะครับ แล้วลองดูว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยเราคิดว่าตัวเองอยู่ในเลเวลไหน ถ้าเราคิดว่าเราอยู่ในเลเวลล่างสุดเลย เราจะทำวิธียังไงให้เรากระโดดไปอยู่ในเลเวลที่อยู่ลงเลเวลกลาง และเราก็มองว่าคนสมมติว่าเราอยู่เลเวลเลเวลกลางแล้ว เราอยากเห็นว่าไอ้คนที่มันเจ๋งๆเนี่ยไอ้คนที่มันสำเร็จเนี่ยเขาใช้ชีวิตยังไงเขาวาง pattern ยังไง ลองไปลอกแบบ ตรงนั้นเขาดูและปรับใช้เป็นแบบของตัวเอง เราจะรู้สึกได้เลยครับว่าสิ่งที่เราทำกฎนี้เนี่ยมันเพิ่ม หลาย ๆ อย่างให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาตัวเองก็ตาม หรือว่าจะทำเป็นเรื่องของธุรกิจก็ตาม ใช้กฎนี้แล้วเราจะเห็นลู่ทางได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ในคลิปวิดีโอวันนี้ไม่ได้มีสอนเทคนิคอะไรเกี่ยวกับ LINE OA นะ แต่จะมาแชร์เทคนิคและแชร์ในเรื่องของไอเดีย เพื่อเอาส่วนตรงนี้แหละ มาลองวิเคราะห์ดู และเราก็จะได้ลองปรับในส่วนที่เป็นสไตล์ของตัวเองนะครับวันนี้ก็หวังว่านะครับ คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์เพื่อนๆนะผมใช้แบบนี้มานานแล้ว ผมก็เลยอยากจะแชร์ให้เพื่อนลองทำดู ถ้าทำได้ก็ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วกันว่าเราใช้กฎแบบนี้แบบเดียวกันเลย แต่ถ้าใครที่แบบว่าเออมือใหม่จริงๆ ยังไม่รู้นะครับแล้วเพิ่งดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ เป็นกำลังใจให้ทำให้แบบกฎเนี้ยช่วยให้เราได้ดีขึ้นนะครับ ถ้าถูกใจในคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ คิดว่ามันเป็นประโยชน์แน่นอน ฝากติดตามช่องของเราไว้ด้วยและเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ คลิปนี้มีเท่านี้แหละที่อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนได้รับรู้ครับ สวัสดีครับ